คฤหัสถ์ผู้ครองเรือนในตระกูลผู้สามารถคั้นสะสมโภคสมบัติได้อย่างนี้แล้วพึงแบ่งโภคสมบัติออกเป็น4ส่วนเขาย่อมผูกมิตรไว้ได้ คือพึงใช้สอยโภคทรัพย์ส่วนหนึ่งใช้ประกอบการงาน2ส่วนเก็บส่วนที่4ไว้ด้วยหมายใจว่าจะเก็บไว้ใช้ในยามอันตราย ในไฟไหม้ใน อดอยากป่วยเป็นโรคอย่างนี้นะ การที่จะผูกมิตรได้ก็ย่อมมีโภคสมบัติให้กันนะ ต่อไปการปกปิดทิศหกข้าบดีบุตรก็อริยสาวกผู้ปกปิดทิศหก ได้อย่างไรปิด ความเสื่อมความชิบหาย กับคนที่มาสัมพันธ์กับเราหกทาง ท่านพึงทราบทิศหกเหล่านี้คือฟังให้ดีนะ บางทีมารดาบิดายังไม่รู้เราเนี่ยเป็นทิศ ของลูกนะ ลูกก็ยังไม่รู้ว่ามารดาบิดาพ่อแม่เป็นทิศของเรา พึงทราบว่ามารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้าเพราะเห็นหน้าครั้งแรกโผล่ออกมาเกิดออกมาจากท้องแม่ก็เห็นหน้าแม่แล้ว อาจารย์เป็นทิศเบื้องขวา บุตรและภรรยาเป็นทิศเบื้องหลัง มิตรอำมาตย์เป็นทิศเบื้องซ้ายทาสและกรรมกรเป็นทิศเบื้องล่างสมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบน ก็กล่าวตามคุณลักษณะของ แต่ละบุคคลนะอาจารย์เป็นทิศเบื้องขวาเพราะเราต้องเคารพ กตัญญูบุตรภรรยาเป็นทิศเบื้องหลังเพราะว่าคอยอุปถัมภ์สนับสนุน มิตรอำมาตย์เพื่อนนั่นแหละเป็นทิศเบื้องซ้ายเพราะคอยเกื้อกูลช่วยเหลือทาสกรรมกรเป็นทิศเบื้องล่างเพราะคอยบริการรับใช้เราสมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบนเพราะว่าเราต้องคอยเคารพ นับถือยกย่อง ข้าบดีบุตรมารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้าอันบุตรธิดาพึงบำรุงด้วยสถานห้า เราเป็นลูกก็ต้องมีหน้าที่ตอบแทนมารดาบิดาห้าอย่างคือด้วยตั้งใจว่าท่านเลี้ยงเรามาเราจะเลี้ยงท่านตอบ ก็กตัญญูนั่นเองกตเวทีนั่นเอง ท่านให้ข้าวป้อนน้ำเราอุ้มเราอาบน้ำให้เอาทำได้ทุกอย่างเราก็จะทำอย่างนั้นแก่ท่านแหละ จากรับทำกิจของท่านท่านมีกิจอะไรเราก็ทำแทนซะหนึ่งจากดำรงวงศกุลหนึ่งไอ้ดำรงวงศกุลนี่หมายถึงดำรงวงแห่งกุศลของพ่อแม่หนึ่งจากปฏิบัติตนให้เป็นผู้สมควรรับทรัพย์มรดกหนึ่งก็คือเชื่อฟังท่าน นะกตัญญูเคารพนับถือกับท่านนั่น เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้ท่านหนึ่งทำทุกวันนะไม่ใช่50 วันทำที100 วันทำทีแล้วก็นู่นนะอีกปีหนึ่งทำทีนะโอ้ย ตายแล้วนะ พ่อแม่เขาเลี้ยงเราอย่างนั้นที่ไหนแล้วเขาก็เลี้ยงเราทุกวันนะเราก็ต้องทำบุญนั่นแหละบูชาเขาทุกวัน จริงๆแล้ว บุญนั่นแหละเป็นพ่อแม่ที่อยู่กับเราดีที่สุดไปในชาติต่อๆไปจนถึงพระนิพพาน คหบดีบุตรมารดาบิดาผู้เป็นทิศเบื้องหน้านะพ่อแม่ต้องรู้นะว่าเราตัวเองเป็นทิศเบื้องหน้าต้องอุปการะบุตรก่อน อันบุตรบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้วจริงๆพ่อแม่ต้องบำรุงลูกก่อนนะไอ้ลูกมันถึงจะมาบำรุงได้ ย่อมอนุเคราะห์บุตรด้วยสถานห้าคือห้ามจากความชั่วหนึ่งต้องเป็นครูคนแรกของเขาบูรพาจารย์พ่อแม่เดี๋ยวนี้ไม่รู้จะสอนลูกยังไง นะ เอาเงินเลี้ยงลูกเอาโทรศัพท์มือถือเลี้ยงลูกโอ้ตาย ให้ตั้งอยู่ในความดีหนึ่งต้องสอนเขา ให้รู้ว่าอะไรเป็นมงคล38อะไรไม่ใช่มงคลอะไรเป็น บุญกิริยาวัตถุ10อะไรเป็นบาป16อย่างอุปกิเลสถ้าไม่รู้ก็มาถามพระ ยินดีจะตอบให้ อะไรเป็นกุศลกรรมบท10อะไรเป็นอกุศลกรรมบท10นะ นี่ต้องสอนให้เขารู้อะไรเป็นบารมี10อะไรเป็น กิเลส10ต้องสอนเขาให้รู้เรื่องอะไร เป็นอริยทรัพย์อะไรเป็น อะไรล่ะ เป็น สาธารณภัยทรัพย์มีอยู่นะ ก็ที่เราสั่งสมกันเนี่ยแหละสั่งสมทรัพย์ที่มีสาธารณภัย นอกจากให้ตั้งอยู่ความดีหนึ่งแล้วให้ศึกษาศิลปะวิทยาที่จะ เลี้ยงดูชีวิตตัวเองและครอบครัวหาภรรยาที่สมควรให้นี่เห็นไหมหน้าที่พ่อแม่ต้องหาภรรยา หรือสามีนะที่สมควรให้ปล่อยให้ลูกไปหาเองก็ชิบหายละนะงานนี้ นะ มอบทรัพย์ให้ในเวลาในสมัยหนึ่งนี่หน้าที่พ่อแม่ต้องให้เขาก่อน แล้วลูกก็ต้องตอบแทนถ้าลูกคนไหนไม่ตอบแทนเราก็มีสิทธิ์ไม่ต้องไปให้อะไรกับมันทั้งนั้นนั่นแหละ นะมันไม่ให้เราแล้วเราจะไปให้มันทำไม แต่ถ้าเผื่อว่าพ่อแม่ไม่ให้อะไรแก่ลูกแต่ถ้าลูกที่ฉลาด ไม่เป็นไร พ่อแม่ไม่ให้ก็เป็นสมบัติ ของพ่อแม่ไปเราเป็นลูกเราเห็นว่าพ่อแม่นี่เป็นพรหมของเราเป็นบุรพาจารย์ของเราเป็นเทวดาของเราถึงเขาจะเลวยังไงเขาก็เป็นอาหุไนยบุคคลแล้วเราก็ตอบแทนไป นะไม่จำเป็นเราต้องไปชั่วตอบกัน คนทำกรรมชั่วแล้วทำไมเราจะต้องทำกรรมชั่ว ไป ทัดเทียมกันซะอีกหรือไปโง่ตามกันซะอีกไม่จำเป็นนะ ใครทำดีกับเราเราก็บูชาใครทำชั่วกับเรา เราก็ยกโทษกรุณา ทำดีตอบแทนไปนี่คือ คนที่จะพ้นทุกข์ในวัฏสงสารได้ แต่ถ้าหากว่าใครชั่วเรากูต้องชั่วกับมันให้มากใครดีเราเราก็ต้องชั่วกับมันคราวนี้ก็เฝ้าวัฏสงสารไป นะ ต่อไป นะ มารดาบิดาผู้เป็นทิศเบื้องหน้าอันบุตรบำรุงทั้งหลายด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์บุตรด้วยเหตุห้าเหล่านี้ทิศเบื้องหน้านั้นชื่อว่าเป็นอันว่าบุตรปกปิดให้เกษมสำราญคือปลอดภัยให้ไม่มีภัยด้วยประการฉะนี้ ให้มีความสุขนะอยู่กับพ่อกับแม่ก็มีความสุขพ่อแม่ก็มีความสุขเรายิ่งมีความสุขใหญ่เราไปมีลูกมันก็ทำแบบเรานั่นแหละ ข้าบดีบุตรอาจารย์ต่อไปก็เข้าไปเรียนในโรงเรียนผู้เป็นทิศเบื้องขวาอันศิษย์พึงบำรุงด้วยสถานห้าคือ ด้วยลุกขึ้นยืนรับหนึ่งก็เคารพนั่นแหละด้วยเข้าไปยืนคอยต้อนรับก็เคารพนั่นแหละด้วยการเชื่อฟังก็เคารพนั่นแหละด้วยการปฏิบัติก็รับใช้ทำอะไรเช็ดโต๊ะ เช็ดกระดานอะไรก็แล้วแต่ ด้วยการเรียนศิลปวิทยาโดยเคารพหนึ่งเคารพก็คือตั้งใจเรียน ข้าบดีบุตรอาจารย์ผู้เป็นทิศเบื้องขวาอันศิษย์บำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้วอาจารย์ไม่ใช่เอาแต่ได้อย่างเดียวต้องช่วยเขานะ ย่อมอนุเคราะห์ศิษย์ด้วยสถานห้าคือแนะนำดี สอนดีนะให้เรียนดีหนึ่ง บอกศิษย์ด้วยดีในศิลปวิทยาทั้งหมดอย่าไปหวงปกปิดตนีไว้ ยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูงทำความป้องกันทิศทั้งหลายหนึ่ง ป้องกันทิศนี่เขาอธิบายว่าช่วยให้ปลอดภัย ในที่ที่เราไปอยู่หรือที่เราจะต้องเดินทางไป แต่ยังมีความหมายอื่นๆอีกนะ ก็คือให้เขารู้เรื่องภัยต่างๆนะ แล้วก็ ให้เขา ป้องกันภัยเหล่านั้นได้เช่น ภรรยามีอยู่7อย่าง อายะภรรยาภรรยาเสมอด้วยเจ้านาย ภรรยาเสมอด้วยเพชฌฆาตภรรยา เสมอด้วย โจรนี่ ก็ต้องบอกให้เขารู้ คุณจะหาภรรยาก็ต้องหาภรรยาเดินเหมือนแม่ เหมือนน้องสาวเหมือนเพื่อนเหมือนคนรับใช้นี่ หาได้ยังไงครับโอ้ยมันสูญพันธุ์ไปตั้งนานหาด้วยบุญของคุณนั่นแหละ ต่อไป ข้าบดีบุตรนะ อาจารย์ผู้เป็นทิศเบื้องขวาอันศิษย์บำรุงด้วยสถานห้าด้วยเหตุห้าเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์ศิษย์ด้วยเหตุห้าเหล่านี้ ทิศเบื้องขวานั้นชื่อว่าอันศิษย์ ปกปิดให้เกษมสำราญคือให้มีความสุขปลอดภัยให้ไม่มีภัยด้วยประการฉะนี้ ต่อไปเกิดไป มีภรรยามีสามีก็จำเป็นจะต้องรู้หน้าที่ ปกปิดทิศอันนี้สำคัญมากๆเลยชิบหายแหลกก็เพราะว่า คุณไปได้สามีเลวภรรยาเลวนี่แหละ คหบดีบุตรภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลังอุปถัมภ์ค้ำจุนกันเนี่ยอันสามีพึงบำรุงด้วยสถานห้า เราเป็นสามีต้องคิดก่อนว่าเราสามารถทำคุณสมบัตินี้ได้ไหมไม่ใช่ว่ากูคิดจะหลอกมึงกูรูปหล่อกูเป็นลูกเศรษฐีกูหลอกมึงอย่างเดียว งั้นก็ชิบหายแน่ คือด้วยยกย่องว่าเป็นภรรยาหนึ่งต้องยกย่องเขานะ ไม่ใช่ไปดูหมิ่นเขา กูได้แล้วกูก็ทิ้งไปอันนี้ก็เลวบัดซบนะ สองด้วยไม่ดูหมิ่นหนึ่ง ไม่ไปดูถูกเขาสามด้วยไม่ประพฤตินอกใจหนึ่งก็รักเดียวใจเดียว ด้วยมอบความเป็นใหญ่ให้ในบ้านหนึ่งด้วยให้เครื่องแต่งตัวหนึ่งเพราะผู้หญิงนี่ชอบแต่งตัวไม่เชื่อก็ลองไปดูตู้ใส่เสื้อผ้า ใส่รองเท้าใส่เครื่องประดับใส่กระเป๋าของผู้หญิงดูกันแล้วกันนะ เพียบนะ คหบดีบุตรภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลังอันสามีบำรุงด้วย สถานห้าเหล่านี้นะย่อมอนุเคราะห์สามีด้วยสถานห้าคือ จัดการงานดีงานในบ้านต้องสะอาดเรียบร้อย เป็นแม่เรือนทำกับข้าวเก่งอย่างนี้ สมัยนี้ก็คงจะ หาได้แสนยากนะ สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีดีหนึ่งก็คือพ่อแม่สามีนั่นแหละญาติสามีนั่นแหละต้องสงเคราะห์นะ ไม่ใช่ <coughs> ด่าพ่อ สามีด่าแม่สามีทุกวันอันนี้ก็คุณควรจะ ไปเป็น นาง ละครน้ำเน่ามากกว่า ไม่ประพฤตินอกใจสามีหนึ่งอันนี้ยิ่งสำคัญใหญ่รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้หนึ่งขยันไม่เกียจคร้านในกิจการทั้งปวงหนึ่งคุณที่คิดจะเป็นภรรยาคน อื่นเขาเนี่ย ถามตัวเองว่าทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้อย่าไปเป็นเลยนะ <coughs> ชิบหายแน่ๆนะ คหบดีบุตรภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลังอันสามีบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีด้วยสถานห้าเหล่านี้ทิศเบื้องหลังนั้นชื่อว่าอันสามีปกปิดให้เกษมสำราญ ให้ไม่มีภัยด้วยประการฉะนี้ สังคมครอบครัวของชาวโลกชิบหายหมดแล้วนะ เพราะว่า <coughs> คุณไม่ทำมาเลยไอ้อย่างนี้ทำแต่ โทษสมบัตินะ นอกใจสามีด่าพ่อแม่สามีทำลายทรัพย์สามีหรือไอ้สามีก็เหมือนกัน นอกใจภรรยาดูหมิ่นมา ไม่เลี้ยงดูโอ้ยอะไรกันเนาะแล้วลูกมันจะอยู่ยังไงเนี่ย หรือว่า <laughs> โลกนี้มันจะอยู่กันยังไง ต่อไปคหบดีบุตรมิตรผู้เป็นทิศเบื้องซ้ายอันกุลบุตรพึงบำรุงด้วยสถานห้าคืออันนี้ก็คือ สังคหวัตถุสี่ ด้วยการให้ปันหนึ่งให้ปันวัตถุ สิ่งของด้วยเจรจาถ้อยคำเป็นที่รักอันนี้สำคัญมากเลยมันเจรจาไม่เป็นนะ พูดไม่เป็น ต้องพูดคำจริงที่เป็นประโยชน์ประกอบด้วยเมตตาจิตนั่นแหละ ด้วยประพฤติประโยชน์หนึ่ง ประโยชน์อะไรก็ได้ที่เรา จะทำให้เขาต่อหน้ารับหลัง ด้วยความเป็นผู้มีตนเสมอหนึ่งร่วมสุขร่วมทุกข์นั่นแหละหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเหมือนคุณธรรม ของมิตรดี ด้วยไม่แกล้งกล่าวให้คลาดจากความเป็นจริงหนึ่งอันนี้ มิตรดีต้องมีคุณสมบัติอย่างนี้ คหบดีบุตรมิตรผู้เป็นทิศเบื้องซ้ายอันกุลบุตรบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยสถานห้าตอบแทนกันคือ รักษามิตรผู้ประมาทแล้วหนึ่งเห็นไหมมิตรดีเจอมิตรดีมันก็ต้องอย่างนี้ รักษาทรัพย์ ของมิตรผู้ประมาทแล้วหนึ่งเมื่อมิตรมีภัยเอาเป็นที่พึ่งพำนักได้หนึ่ง ไม่ละทิ้งในยามวิบัติหนึ่งนับถือตลอดถึงวงตระกูลของมิตรหนึ่งมันก็เข้าลักษณะมิตรดีนั่นแหละมิตรมีอุปการะ มิตรแนะประโยชน์มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์มิตร มีความรักใคร่นี่แหละ แต่ก็เพิ่มไปด้วยนะ เอาเป็นที่พึ่งได้นี่โอ้ ถ้าเกิดหาไม่ได้บุญอีกนั่นแหละบุญนี่เป็นมิตรที่ดีที่สุดใน สัมปรายภพด้วยซ้ำไม่ใช่เฉพาะในชาตินี้ คหบดีบุตรมิตรผู้เป็นทิศเบื้องซ้ายอันกุลบุตรบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้ได้ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยสถานห้าเหล่านี้ทิศเบื้องซ้ายนั้นชื่อว่าอันกุลบุตรปกปิดให้เกษมสำราญ ให้ไม่มีภัยด้วยประการฉะนี้ คหบดีบุตรทาสกรรมกรผู้เป็นทิศเบื้องต่ำอันนายเจ้านายนะ พึงบำรุงด้วยสถานห้าคือด้วยการจัดการงาน ให้ทำตามสมควรแก่กำลังหนึ่งด้วยให้อาหารและรางวัลหนึ่งด้วยรักษาในคราวเจ็บไข้หนึ่งด้วยแจกของมีรสแปลกประหลาดให้หนึ่งด้วยปล่อยคือให้ไปเที่ยวอ่ะ ปล่อยกลับบ้านในเวลาอันเหมาะสมหนึ่ง คือให้โอกาสหยุดงานตามปกติหรือตามพิเศษเช่นปีใหม่เป็นต้นเนี่ย คหบดีบุตรทาสกรรมกรผู้เป็นทิศเบื้องต่ำอันนายเจ้านายนะบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์ เจ้านายด้วยสถานห้าคือลุกขึ้นทำการงานก่อนนายหนึ่งเลิกการงานทีหลังนายหนึ่งถือเอาแต่ของที่นายให้หนึ่งทำการงานให้ดีขึ้นหนึ่งนำคุณของเจ้านายไปสรรเสริญหนึ่งโอ้โหเจ้านายเรามีคุณมากมายมหาศาล นะ แต่มันหาเจ้านายอย่างนี้ได้ที่ไหนเนี่ยมีแต่ไปดูหมิ่นเขานะ ถ้าอย่างนั้นก็อย่าไปเป็นเลย คหบดีบุตรทาสกรรมกรผู้เป็นทิศเบื้องต่ำอันนายบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์นายด้วยสถานห้าเหล่านี้ทิศเบื้องต่ำนั้นชื่อว่าอันนายปกปิดให้เกษมสำราญให้ไม่มีภัยด้วยประการฉะนี้สุดท้ายแล้ว คหบดีบุตรสมณพราหมณ์ผู้เป็นทิศเบื้องบนต้องบูชาเคารพเนี่ยอันกุลบุตรพึงบำรุงด้วยสถานห้าคือด้วยกายกรรมประกอบด้วยเมตตาหนึ่งด้วยวจีกรรมประกอบด้วยเมตตาหนึ่งด้วยมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาหนึ่งด้วยความเป็นผู้ไม่ปิดประตูคือเปิดประตูให้ทานนะหนึ่งด้วยถวายอามิสทานหนึ่ง แต่โดยปัจจุบันในสมัยนี้กุลบุตรทั้งหลายนี้เกลียดชังพระภิกษุมากมันเป็นคนเลว ทำให้ศาสนาเสื่อมโอ้โห เกลียดชังนะ ไม่ยอม เคารพนับถือเห็นพระมาเนี่ยเหมือนกับเห็นงูเห็น อะไรอะโจรมานะโอ้ทำไมถึงขนาดนั้นเนาะ <coughs> คุณ ไม่มีเมตตาบ้างเลยนะ อ๋อ <coughs> จะไปมีเมตตาได้ยังไงก็พระมีแต่เรื่อง เฉาโฉมาเรื่อยๆก็ใครไปบวชล่ะ ก็เป็นคนอย่างคุณนี่แหละไปบวช เสร็จแล้ว <coughs> ใน ศาสนามันมีลาภสักการะชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์งูอยู่เยอะนะ เขาก็โดนงูกัดนั่นแหละลาภสักการะก็ครอบงำยศถาบรรดาศักดิ์ครอบงำเขา เขาจะไปประพฤติดีได้ยังไงในเมื่อความโลภ <coughs> ความหลงความประมาทมัวเมาในโภคทรัพย์ ในลาภสักการะชื่อเสียงบริวารยศถาบรรดาศักดิ์ครอบงำ ชีวิตเขาซะแล้วจะประพฤติดีได้ยังไงเราไม่ได้เป็นผู้ สันโดษมักน้อยมาตั้งแต่ก่อนบวชนะเนี่ยลำบากละแล้วเราก็ไปสนับสนุนด้วย เนี่ยพวกที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาไม่รู้เรื่องเอาอะไรแต่อะไรบ้าๆบอๆไปมอมเมาพระนั่นนะ ลำบากนะพูดลำบากแต่ว่าส่วนดีเราก็ต้องทำไว้อย่างนี้แหละ